สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมช่องตุ้ยพาเาะชฉแน l ครับคลิปนี้ครับผมก็มาอยู่ที่เกลนราตะคองครับบริเวณห็นนะครับผมเป็นบรรยากาศที่ดีมากครับวันนี้ก็ค่อนข้างอาจจะลมแดดก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับผมครับพาเดินมาไปเดินดูบรรยากาศครับเราะเขื่อนครับผมวันนี้ครับบรรยากาศดีมากเลยครับท่านผู้ชม ครับอดีผมเดินมาผมก็เจอปลาตายครับผมเดี๋ยวผมให้ดูครับครับเสียดายครับผมเป็นปลานนินครับประมาณไซโลครับไซโลปลาเดี๋ยวผมจะพาเดินไปเรื่อยๆครับท่านผู้ชมครับบริเวณผมยืนอยู่นะครับก็ตรงข้ามถนนมิตรภาพครับผมฝั่งโน้นครับครับที่มองเห็นนะครับผมก็เป็นทางด่วนครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปหารถครับรถจอดไว้อยู่จุดทางครับเดี๋ยวผมจะพาเลาะสันเขื่อนไปน้ำก็ลดลงเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาเดินเล่นครับมาถ่ายวิวบรรยากาศฝั่งที่เห็นครับเป็นตอมมอรถพาลำดโลสูงครับ กำลังสร้างครับผมก่อฟางโน้นก็เป็นคลองขนาดจิตที่ผมชี้อยู่ครับไปสายลุยมันต้องเสียเวลาครับ,รบกรับต้นดอกสนุเต็มเลยเอาไปทอดใส่ไข่ลาดีเดินไปเรื่อยๆครับ อากาศเย็นสบายเลยครับโอ้ลมแรงเลยวันนี้ก็แดดก็ไม่ค่อยร้อนครับโอ,โอ้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะเปิดเขื่อนเดือนไหนครับโอ้บรรยากาศดีมากเลยครับท่านท่านผู้ชม คนนี้ก็ผมก็มาคนเดียวด้วยก็เป็นวันหยุดครับหยุดสองวัน,นก็วันอาทิตย์กับวันจันทร์ครับสองวันโอ้โผมขี่รถมาไกลกมากผมว่าหลาโลเลยฮนะระยะทาง

อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับฝากเป็นกำลังใจด้วยครับผมช่องเล็กช่องนี้น้อยครับวันนี้ก็ลงทุนครับขี่รถมากไกละวันนี้เอารถมอเตอร์ไซค์มาครับเวฟพูดใจสบายบือเดินมาหารถด,ดีกว่าเย็นสบายเลยครับ thuật chuyển Hãy được ไปดีกว่าฝนฝนก็ตกหน้าดินเนี่ยเรามาอัปเปดตกันน้ำตะคองครับเดินีด้ดีครับอันตรายครับเดี๋ยวผมจะเดินไปหารถก่อนครับมีแต่หิน เมื่อยแล้วเดินหยากครับครับลอยน้ำขึ้นมาถึงนี่ครับขอไผ่เลยครับตรงที่น้ำขึ้นมาครับท่านผู้ชมไปเดินดู ต้องระมัดระวังไปถ้าถ้านี่ไปอยู่ร่องหินเนี่ยอันตรายนะครับไปสายลุยไปะจะเดินหารถด,ดีกว่าเมื่อยแล้วครับรเมื่อยแล้ว โอ้โหเมื่อยเมื่อยอุ้ยขอไผ่มาขอไผ่ปลาบอกกำลังเดินเดินขึ้นไปทางบนครับว่ารถจอดอยู่ด้านบนโอ้กินอยู่เมื่อยมากครับท่านผู้ชม วัวในฮิตาคิปนี้ผมว่าสุดยอดแล้วไปเดินไปบนไปเ้ยเดี๋ยวไปนั่งพักอยู่ที่ทางง่อยกว่านั่งกินข้าวกว่าเฮ้มมยมึยไม่มย ว้าถึงรุ่นแล้วครับอุ๊บอุ๊บอ่าเมื่อยแล้วครับผมนี่ครับทางเข้าครับผมโอเคครับผมถ่ายคลิป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผมช่องตุ้ยพอเลอาะชนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมวันนี้ก็ผมจะเดินทางกลับบ้านก่อนเมื่อยครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ